ค่ะนำหน้ามาโดยเทศบาลตำบลกันทรอมนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษวันนี้สวยงามมากมาในชุดไทยสีม่วงนะคะเมื่อวานเห็นจัดเวทีอยู่เลยนะคะวันนี้แปลงร่างเป็น สาวสวยนะคะ
ครับสำหรับผู้ถือป้ายเทศบาลตำบลกันทอมนะครับท่านแรกนะครับก็จะเป็นคุณสัญลักษณ์ดมหอมนะครับผู้ช่วยเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้นะครับ ท่านที่สองนะครับคุณจินตนานะครับสมรัตน์นะครับ สำหรับ
คุณนงนุชจอมหงค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะและประกอบไปด้วยชุดอาเซียนของ ของบ้านเรานะคะซึ่งสวยแต่งออกมาแล้วเหมือนชนชาติอาเซียนจริงๆนะคะ
ครับผม ครับตามด้วยครับขบวนของโรงเรียนกันทอมวิทยาคมนะครับ
ตามมาด้วยค่ะ ค่ะซึ่งนำโดยคุณครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะตามด้วยนักเรียนนะคะโรงเรียนกันทรอมวิทยาคมซึ่งปีนี้เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะก็มีจะมีการ ถุง
ครับ
นะคะแต่งกายให้สุภาพเราจะไม่ใส่กางเกงขาสั้นนะคะเพราะว่าไม่เหมาะสมนะคะ
ครับผม
ค่ะถัดจากขบวน ประกอบนะคะซึ่งมีขบวน สวดสรพัญญะนะคะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเข้าวัดแล้วอีกขบวนหนึ่งก็คือขบวนกลุ่มประเทศ
อาเซียนครับผม
อาเซียนใช่แล้วค่ะ ซึ่งอาเซียนของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบประเทศด้วยกัน
ครับ
นะคะ อันนี้ใช้น้องๆจากโรงเรียนบ้าน
ธกสท่านที่สี่ครับรัชดาภรณ์แรงฤทธิ์นะครับนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการครับ
อ่าอันนี้เป็นกรรมการชุดที่หนึ่งนะคะ นะคะ คุณศรีสลายพุ่มมาลาผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบ ผู้ถือป้ายประจำหมู่บ้านนางสาวเมธาพรเพชรรัตน์นะคะสวยงามมากเลยนะคะถัดจากขบวนนะคะเป็น
หมู่บ้านนะครับ นางสาวนะครับนิสาชนนะครับสมเพชรนะครับคนที่สองนะครับ นางสาวสรยาสมเพชร เพชรรัตน์นะครับทานโทษครับ สำหรับครับขบวนเทิดพระเกียรตินะครับชื่อขบวนนะครับเทิดไท้องค์ราชันนะครับสื่อถึงความจงรักภักดีนะครับและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับผม
จบมาถึงแล้วนะคะ แล้วเสร็จจากนี้นะคะจะมีคน นะคะ คุณยายบ้านเรา ม นะคะ เป็นสีสันหนึ่งประกอบการแสดงในช่วงของโซนอีสาน ชีวิตของเราค่ะ เรื่องของการทำมาหากิน
กันทอมนะครับ คุณเชิดศักดาวงนินนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกันทอมนะครับ นางณนิชาสมรัตน์นะครับสารวัตรกำนันตำบลกันทอมนะครับ ผู้ถือป้ายหมู่บ้านนะครับนางสาวยนตดีสมรัตน์นะครับนางสาวปริยากรแก่นเกตนะครับ ก็จะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติด้วยนะครับ ของบ้านกันทอมน้อยนะครับจำ
ขบวนฟ้อนรำจุดที่สองนะจริงๆแล้วตลอดระยะเส้นทางจากจุดปล่อยตัวมาจนถึงสนามโรงเรียนกันทรอมวิทยาคมเราจะมีจุดให้คะแนนขบวนสองขบวนฟ้อนรำนี้สองจุดด้วยกันนะคะซึ่ง คะแนนจากกรรมการทั้งสองจุดนี้จะมารวมกันแล้วก็จะตัดสินประกาศในภาคบ่ายใช่ไหมคะ
ครับผม ครับสำหรับขบวนต้นเทียนนะครับได้ข่าวแว่วมาว่าแกะกันทั้งเช้านะครับแกะครับต้นเทียนนะครับ
ตั้งทำมาหลายวันแล้วนะคะถ้าท่านสังเกตดีๆนะคะในรถก็จะมีป้ายบ้านกันทรอมน้อยด้วยนะคะแล้วก็ประดับไปด้วยผลไม้ประจำท้องถิ่นนะคะก็คือมีเงาะนะคะประดับด้วย ผลิตภัณฑ์ใน บ้านในชุมชนของเรานะคะถัดไปค่ะเป็นขบวนอะไรคะ
เป็นขบวนนะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับให้การนะครับสวดมนต์นะครับในการสวดมนต์นะครับตามด้วยนะครับขบวนปรับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครับผมก็จะมีพวกเงาะลำไยนะครับผลไม้หลากหลายนะครับ
อีสานบ้านเรามีผลไม้มีทุกฤดูกาลนะคะ
ครับผม ขบวนสุดท้ายนะครับตาม
บูชานะคะซึ่งเป็นวันพระอีกวันหนึ่งของเราตอนเย็นชาวพุทธศาสนิกชนก็จะ ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ
ครับ
ค่ะถัดจากขบวนเทิดพระเกียรติตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียงถัดไปก็จะเป็นขบวนฟ้อนรำนะคะ
การรับขวัญข้าว เป็นพิธีกรรมโบราณที่แสดงออกด้วยความเคารพบูชา สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวที ความสมัครสมานสามัคคี และความมีน้ำใจ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราสามารถพบเห็นได้ในอดีต แต่ปัจจุบันนี้กลับเลือนหายลงไป จึงได้มีการนำแนวความคิดนี้มาสะท้อนในรูปแบบของการฟ้อนรำนาฏศิลป์ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญ
เศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ วิถีชีวิตเกษตรสีเขียวเป็นมิตรกับธรรมชาติ โมเจ็ดอายุเท่าไหร่ปีที่แล้ว
อ่าถัดมาเป็นการจักสานนะคะมี ของปลาเนาะธนัดภาษาลาวเนาะของปลาสารกระด้งสารตะกร้านะคะอ่า อ่าและอีกอันหนึ่งนะคะ
ตามด้วยนะครับรำวงย้อนยุคนะครับของหมู่บ้าน
รำวงย้อนยุคนะคะหางเครื่องอายุสองเกินร้อยนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่าแล้วมีหัวหน้าวงอยู่ข้างล่างนะคะเสื้อสีแดงนะคะอันนี้เป็นหัวหน้าวงติดต่อได้นะคะมีทั้งหมดเบอร์หนึ่งเบอร์สองถึงเบอร์แปดนะคะรวมกันแล้วเป็น
ครับผม
อายุมากกว่าห้าร้อยนะคะอยู่ตามข้างล่าง เป็นไฮไลท์ของงานนะคะ นางรำของเราจับเสาด้วยนะคะจับเสาด้วย
ครับนะครับตามด้วยนะครับหมู่ที่สิบนะครับบ้านวังทองหลางครับผู้นำชุมชนนะครับ
ค่ะ
สำเร็จสมเพชร
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดง ได้นะคะ
เทียนบูชา ผ้าไตร คล้ายประทีป ประดับกลีบบัวไซ ในพระวิหาร จึงแสงธรรมแสงเทียน ระเมียงามณเวลาต่อจากนี้ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดง ในพิธีเปิดงานแห่เทียนเข้าพรรษา โดยเทศบาลตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ณ บัดนี้
ก็จบลงไปแล้วนะคะการแสดงความสามารถ
จบไปแล้วครับโอ้โหนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้นะครับท่านก็สามารถซื้อดอกไม้ไว้รอเลยนะครับ
ท่านประธาน ท่าน นายกเทศมนตรี ท่านกำนัน คณะกรรมการ และ เรียนท่านประธานในพิธี คณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกันทรอมทุกคน
ขอสักการะบูชาเข้าพรรษานะครับ
ดิฉัน
และการแสดงของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้